Good morning ยามเช้าครับ อันนี้ที่พักเรา วังบุรพาแกน สำหรับทริปนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อหกโมงตรงพอดี นี่ บริเวณประตูท่าแพนะ ยามเช้าหกโมง
ไม่ใช่พันใช้ความไม่ต้องถือ เลือกดีมันไม่มีแล้วมันหมดไม่ต้องถือเลยเดี๋ยวเอาใหม่ไม่ต้องถือเลย
ครับถึงแล้ว สมาชิกถึงแล้วพุทธานพุทธานพุทธาน
นี่ไงเดินไปตรงนี้
ไป เดี๋ยวรถเมล์มา
เราพอมีโคตรมี
นี่มีป่ะ เขาจะมาถ่ายด้วยกันไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นแคมป์ข้างบนกัน มันทางขึ้นอยู่ทาง
มันเป็นจ่าใช่ไหมแล้วจ้ะ
ตาขึ้นมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วจ้าขยับมาใกล้
เออ ใช่เหรอ
อ้าวทำไมอันนี้ใส่ได้อะคะตัวเดียวกันหรือเปล่า
ที่ไหน
ตัวเดียวกับเมื่อวานนะคะเสื้อ
คนละตัวครับ นี่ ปล่อยจอปล่อยจอ เห็นอะไรอยู่ข้างในไหมมีคนอยู่ข้างในด้วยเหรอ เหมือนไม่มีไฟอะไรอยู่ข้างใน มา อือหือกินอะไรอ่ะอ๋อทู่
กินทู่ นี่ไง
นี่นะทางเดินขึ้น เดินมาจากข้างล่าง ว้าว อู้ลืมจับ
เจอนะแต่เอาออกไม่ได้ คือว่า ใส่ไว้ตรงนี้ มันจะขึ้นมาตรงไหน
ขี่รถกันมากก็ไม่ขี่ เห็นไง อยากเดิน นะวอร์มวอร์ม ไป เฮ้ย ขึ้นเนินนี้ไปก็เจอแล้ว
เจออะไรคะ
เจออุทยานที่ทำการอุทยาน
เหมือนเราเคยมานะ
อ๋อพี่ดูรีวิวมาเยอะนี่นี่ต้นไม้ต้นนี้เขาต้องถ่ายเพราะต้นไม้อยู่กลางถนนนะ นี่ ว้าว ถึงแล้วถึงแล้ว
อาริอานาแกรนเด้
อัตราค่าบริการ
ดู
ผู้ใหญ่หนึ่งร้อย
ดู ยี่สิบ
อ๋อยี่สิบ ตาที่ไหนดูร้อยหนึ่งอ๋อฝรั่งใช่
ต่างชาติค่ะต่างชาติ
ไม่ใช่
ไปกันนะ
ไป
One foreigner adult, one Thai.
โอ้ยตัวนี้เย็นจัง
ก็รับข้อมูลเมื่อกี้ฟังหรือยังบ้างต้นเบื้องต้นแล้ว ตอนนี้มากี่คนวิ่งมากี่คน
จะเจอตอนไหนคะ สิบสอง
ตอนนี้ก็เจอครับแต่มันไม่มีออกดอกออกดอกช่วงหน้าร้อนครับ
อ๋อหน้าร้อนจะเจอแต่ต้นใช่ไหมคะ
มีแต่เหลือแต่ต้นหน้าร้อนออกช่วงพฤษภา เมษาพฤษภาคม
อันนี้ไม่นอน
เดี๋ยวผมเอาคนที่ไม่นอนก่อนเดี๋ยวเขาจะได้รีบไปเดี๋ยวเราคนนอนแป๊บหนึ่งมาคนไม่นอนมาก่อนครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะ มาเราอยู่ตรงนี้เราเดินมาใช่ไหมครับหนึ่งกิโลสามร้อย ตามถนนไปมีป้ายทางเดินเท้าตัดลัดขึ้นไปเป็นช่วงๆกิโลครึ่งร้านอาหารขาดเหลือซื้อให้เรียบร้อยน้ำต่างๆจุดลงทะเบียนเริ่มเดินสี่ร้อยเมตรยสองยหนึ่งสองร้อยเมตรยสองหนึ่งกิโลยสามอีกสามยสี่หนึ่งก็แล้วแต่เราว่าการถ้าคุณ speed คุณทำเวลาได้ไวกว่านี้ด้วยถ่ายแผนที่ไปเบอร์โทรฉุกเฉิน
ใช่ไหม กางเต็นท์ ไป ไป มีที่ชาร์จด้วย
ไม่น่านะเมื่อยน่องอยู่นะ ไปกับสิบกิโลเลยนะ
เทียบไปสองแกนแล้วเนาะ
เออตรงนี้ก็สวย เราจะมานอนกันตรงนี้ด้วยซ้ำ
กาแฟอะไร
นี่คือจะที่สองเองเหรอ
ใช่
โอ้โห
มาอีกสอง วันนี้ก็ทางโล่งๆนี่มั้งละนี่น่าจะร้านก๋วยเตี๋ยว หรือเปล่า น่าจะมีน้ำขาย
น่าจะ
<laughs> อุ้ยตัวเบลเลอร์เลย สีขาวอุ้ย พี่ฝน
จะพอจะพอทัน
เอาไปกำแพงแสนได้ไง
พัทยา
ไป ดาวสี่ต่อ โอ้โหมีปลาดงดิบเลยไป ลุยต่อ อ่า ถ้ามึงลากกันมาแล้วล่ะ
เออพี่ฝนภาพโพสเสียหมด
ไป
เดินตามทันเอง
พักตรงนี้ ดีกว่า เพียงเพียงเพียงใครเพียงพี่เบิร์ดใช่ไหม
ใช่
เหนื่อยมานานกับความสวยเก่าจัด นี่ข้างหน้าเดินวัดใจครับเดินวัดใจ นี่ ข้างหลังนี่ใจ ใจไปไหนแล้ว ไอ้อย่างก็นี่ โอ้โห เขาจะล่วงมาใส่เราไหมเนี่ย โอ้ย ขนลุก แรงมันเยอะเนาะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
ลังไง
สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง โอเค
ขายปะ
นั่ง
ไอโฟน
เออ
หาเรื่องได้เปลี่ยนใหม่แล้ว
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ของก็ทนจริง
อยาก ตัวใครว่าตีละครั้งเหรอเนี่ย
ไป ไปวิ่งไป โอ้โหนี่เทลสายเทล ปั๊บปั๊บปั๊บนี่หิ้วกล้วยด้วยหิ้วกล้วยด้วย
เอาไอ้อ้วน
หันหลัง
เรียบร้อยนั่นแหละวิ่งได้เลย พี่ดูทางนะ
นี่เนี่ยอย่างนี้นะ
อ่าอยู่นี่ปะ
ไปมาตามมาตามมา
เนี่ยมันถึงต้องมี ดี เจ ไอ ไมโครไง เข้า กลัวแม่งตลอด
ไม่รู้
นี่นะ
อ๋อฟ้าไปแล้วอัดแล้วไป ดูทางด้วยนะ
เล็กก็ดูทาง ไม่ได้ดูกล้องเลย
คู่นี้ไม่ดีเว้ยถ้าวิ่ง
อ้าว เข้ามาค่ะ
นี่เมื่อกี้ก็พลิกอะพลิกสามรอบแล้ว
เหรอ งั้นก็ไม่ต้องวิ่ง
ไม่ไม่ต้องซื้อใหม่
มันดับอีกแล้ว
อ่ะ
เอาที่มัน ฐานแน่นๆนะ ฐานกว้าง
โคก้าพี่นี่ไง
เอออันนี้แน่นอยู่นะ
เออดีอยู่
แปลว่า แปลว่า เขาเรียกอะไรถึงแข็ง
ไป อ่ะเหนื่อย พันห้าร้อยเมตร นี่นะ ดีหน่อยคือทางลง เออ บอกหน่อยได้ไหม ตอนขึ้นน้ำตาไหล
บอกถ้าเยี่ยวแมวก็
โอ้นิดเดียวเองไปเถอะนี่เพิ่งบ่ายโมงเองเดี๋ยวขึ้นเองทางทัน
เฮ้ยแน่นอนว่ะ
ไปไป โจมก็ดู
คนลืมให้เราก่อน
น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันก่อน แต่หัวใจอ่อนๆของเธอทำด้วยอะไร โอ้ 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 ผ่านไป ได้สบายแล้ว เก็บไปที่ เอฟเฟกต์จากเหมย โอ้โอ้ ฮ่า
แล้ว ไม่นับไปสามสิบกิโล โอ้จริง สามกิโลด้วย ได้เลย พอแล้ว
เอาคุณบอกให้นะ
ว้า ไป สองร้อยห้าสิบ
อะไรนะ
สองโลครึ่ง
เนี่ย ดูไม่จบไง
ถึงที่ทำการ นี่ถึงแล้วเหรอ
ก็ปีก็ปีเดี๋ยวแล้ว
ต้องลงไปอีกสามโลไม่ใช่เหรอ
ว้าว
ใช่ป่ะ
ว่า
ใช่ป่ะ
สองโลสองโลเอง
สามอย่า
เข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
อย่าปลอบใจไอ้ฝน
ได้ได้ได้ ล้าง
ห้าโล
ล้างหน้าล้างตาครับล้างหน้าล้างตา
อีกสิบห้าเหรอ
เออเออ
ไปจองที่พักได้ไหมอ่ะ
พักเต็ม
ว้า โอ้ว่าโอ้ว่า ภารกิจภารกิจเรียบร้อย นี่จริงๆเนี่ยทางไหนนะคุณยุก็คือทีแรกเรามานี่ค่ะ
ทางขึ้น
คือทางนี้ไปป๊อปป๊อปนี่แล้ววนลงมาตรงนี้
ค่ะ
นี่ทางที่สองตัวเดินลงมานี่ นี่โหหนึ่งลูปหนึ่งลูปกิโลนะ
ตอนนี้เดินไป สิบแปดจุดหกศูนย์
แปดจุดหกศูนย์
ใช้เวลาไปห้าชั่วโมงห้าสิบนาที
กิโล โอเค ไป ตอนนี้กำลังเดินทางกลับก็เดินลงไปข้างล่างอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลงไปข้างล่าง
ไป